คุณกำลังฟังสื่อสันติภาพเพื่อบรรดาประชาชาติเสียงสันติภาพ VPM ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสิบเจ็ด จงมุ่งแสวงหาความรัก จงมุ่งหาความรักและขวนขวายของประทานฝ่ายพระวิญญาณด้วยความจริงใจ เฉพาะอย่างยิ่งการเผยพระวจนะ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสี่ข้อที่หนึ่ง การพัฒนาการดำเนินชีวิตในความรักตามแบบอย่างที่ปรากฏในชีวิตของพระเยซูนั้น เปรียบเหมือนกับการขุดหาทองคำ ความรักแท้ ตามแบบพระเยซูนั้นไม่มีทางพบได้บนพื้นผิวของชีวิต มันไม่ใช่สิ่งที่เราอาจพบหรือเก็บตกได้โดยบังเอิญ พระคัมภีร์บอกเราว่า เราจะต้องติดตามและเสาะหาความรักอย่างกระตือรือร้น ทั้งสองคำนี้ถือเป็นคำที่แรงมาก คำว่าติดตามหมายถึง เป็นการตามไปเพื่อจับตัวไว้หรือฉวยไว้ ส่วนคำว่าเสาะหาหมายถึง พยายามค้นหาหรือค้นพบ ค้นคว้าเพื่อให้ได้เจอ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ เราต้องตามหาความรักจนสุดกำลังและเรี่ยวแรงของเรา ราวกับว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ถ้าปราศจากความรัก คุณผู้ฟังครับ ความปรารถนานั้นมีความรุนแรงในระดับต่างกัน เราอยากได้หลายสิ่งหลายอย่าง แต่มีอยู่เพียงไม่กี่อย่างเท่านั้นในชีวิต ที่เรารู้สึกต้องการอย่างมากจนยอมเสียสละสิ่งอื่น เพื่อแลกให้ได้มันมา ถ้าคุณและผมต้องการเรียนรู้ถึงเรื่องราวของความรัก เราก็ต้องลงมือศึกษาดู เราต้องอ่านหนังสือถึงเรื่องความรัก และฟัง เทปคำสอนต่างๆ ทำตัวเราให้คุ้นเคยกับทุกสิ่งที่พระเยซูและบรรดาอัครทูตได้กล่าวไว้เกี่ยวกับความรัก ถ้าคุณต้องการรู้เกี่ยวกับความรัก คุณก็ต้องหาบางคนที่ดำเนินชีวิตในความรักและศึกษาดูชีวิตของเขา ลองเฝ้าสังเกตดูวิธีการที่เขาปฏิบัติต่อผู้คน และการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากและตึงเครียด ให้สังเกตดูว่าเขาแบ่งปันแก่คนอื่นอย่างไร และตรวจสอบดูผลที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา เราทุกคนจะต้องไม่เพียงแต่เรียนรู้ถึงความรักเท่านั้น แต่ต้องเสาะหาติดตามและไขว่คว้า หาความรักด้วย เพราะพระวจนะของพระเจ้าบอกไว้อย่างกล้าหาญว่า ถ้าปราศจากความรักแล้ว เราก็ไม่มีค่าใดๆเลย ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านผู้ฟังทุกคน สาธุการแด่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ขอพระคุณพระองค์ ขออธิษฐานเพื่อชีวิตของเราจะมีความรักให้เพิ่มพูนขึ้น เพราะปราศจากความรักแล้ว ชีวิตของเราก็ไม่มีค่าอะไรเลย เราก็จะเป็นดั่งฆ้องหรือฉาบที่ส่งเสียงแต่ไม่สามารถสร้างความแตกต่างอย่างใดอย่างหนึ่งได้ โอ้พระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าได้โปรดทรงอวยพรเรา ขอให้เรารักอย่างที่พระเยซูทรงรัก และช่วยเราที่ความรักนั้นจะเพิ่มพูนขึ้น เมื่อเรารักพระเจ้า รักคนอื่น และรักตัวเราเอง เราขอบคุณพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังเสียงสันติภาพ VPM สวัสดี